คุณลูกหมีมาเรียน3วัน เนื้อหาเป็นยังไงบ้างครับ
เนื้อหาละเอียดมากครับ แล้วก็ ใช้ ข้อมูลที่ค่อนข้างจะอัปเดตนะครับ แล้วก็พอเวลาเอามาทำจริงเนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ พร้อมกับ detail ต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะ ไม่ยากสำหรับคนที่เรียนรู้ใหม่นะครับ
ครับผมบรรยากาศโดยรวมเป็นไงบ้างครับ
โอ้สนุกสนานมากเพื่อนๆเยอะ แล้วก็มี ผู้ที่เขาเป็นแล้วแล้วก็ยังไม่เป็นเนี่ยช่วยกันสนุกมากเลยครับ
ครับผมราคาเป็นยังไงบ้างครับคุณลูกหมี
ถ้าเทียบกับ ข้างนอกเนี่ยที่นี่ถูกมากๆนะครับ ค่อนข้างที่จะมี เขาเรียกว่าคุ้มราคานะครับ ทั้งมีทั้ง training มีทั้งอาหารมีเครื่องดื่มทุกอย่างโอเคเลยครับ
ครับผมมีอะไรฝากถึงเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้ามาไหมครับ
ก็ขอเชิญชวนนะครับ อยากจะให้เข้ามาร่วม มาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่เป็นการพัฒนาตัวเองด้วย แล้วอาจจะมีโอกาสสร้างรายได้จากสิ่งที่พัฒนาตัวนี้ด้วยนะครับ
ครับขอบพระคุณมากเลยครับคุณลูกหมีครับ